โดยทางกรมอุตุชี้แจงว่าในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เป็นช่วงที่การพยากรณ์อากาศยากค่ะ เนื่องจากอากาศมีความแปรปรวน มีทั้งฝน ทั้งอากาศเย็น อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของฤดูฝน ทิศทางลมมีความแปรปรวน และยังต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ทางด้านตะวันออกของเวียดนามค่ะ ว่าไม่แรงถึงระดับพายุนะคะจากก่อนหน้านี้ค่ะที่ทางกรมอุตุแจ้งว่ามีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะเคลื่อนเลียบชายฝั่งของประเทศเวียดนาม จากเวียดนามตอนกลางขึ้นไปสู่เวียดนามตอนบนค่ะ ส่วนแนวร่องมรสุมก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้ฝนที่ตกค่ะเป็นฝนจากแนวร่องมรสุมนะคะ มีฝนตกหนักบางพื้นที่ทางภาคเหนือด้านตะวันตกค่ะ จังหวัดที่ใกล้ชายแดนพม่า ภาคกลางตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ